สวัสดีครับ ตาม title ของวิดีโอนะครับ วันนี้เราจะมาดู French A เดอ นะครับ Grammar นะครับ เราต้องเรียนอะไรบ้างเราถึงจะได้ A เดอ เป้าหมายของเราคือคนที่เรียน A เดอ เนี่ยหลายคนก็ต้องได้ B หนึ่ง ใช่ไหม แต่ก่อนจะได้ B หนึ่ง เนี่ย B หนึ่ง เป็นการต่อยอดของ A เดอ ดังนั้น A เดอ มันต้องแน่นก่อน เราถึงจะไป B หนึ่ง ได้ ก่อนที่จะเริ่มวิดีโอนะครับ ผมอยากจะพูดถึงโปรเจกต์ที่ผมทำในช่อง YouTube วิดีโอนี้นิดนึงก็คือว่าผมเนี่ยเรียนภาษาฝรั่งเศสนะครับมาตั้งแต่อายุ สิบห้า แล้วก็จนเรียนจบแล้วก็ทำงานให้บริษัทฝรั่งเศสใช้ภาษาฝรั่งเศสล้วนจนอายุ ยี่สิบหก นะครับอ่า สิบเอ็ด ปีที่เรียนมาผ่านมาแล้วทุกระดับนะครับ ผมได้ระดับ C นะครับ ซึ่งเป็นระดับสูงสุดเนาะ DALF ระดับ C เนี่ยปี สองพันสิบหก นะครับ ก่อนที่จะไปเรียนต่อที่ฝรั่งเศส ดังนั้นอ่าโปรเจกต์นี้นะครับผมทำเพราะว่าผมคิดว่าไม่น่าจะได้ใช้ภาษาฝรั่งเศสในการทำงานแล้วนะครับ น่าจะต้องทิ้งภาษานี้ไป แต่ไม่อยากทำให้ความพยายามที่ตัวเองเคยเรียนมา สิบเอ็ด ปีสูญเปล่า ผมจึงจะเอาความรู้ที่ผมมีเนี่ยมาให้นะครับกับคนที่จะใช้ประโยชน์กับมันได้ ดังนั้นเอกสารนะครับที่ผมทำทุกอย่างฟรีหมดเลยนะครับ ผมจะทำวิดีโอยาวสอนภาษาฝรั่งเศสแบบจริงจัง ให้ทุกคนที่ต้องใช้ A เดอ ต้องใช้ B หนึ่ง ต้องใช้ B เดอ อะไรจริงๆเนี่ยได้มาเรียนรู้จากความรู้ที่ผมเรียนมาและจะไม่ได้ใช้แล้ว คิดว่า <laughs> โอเคเอกสารโหลดในลิงก์ข้างล่างได้เลยนะครับ มาเรียนพร้อมกัน วันนี้เราจะมาพูดถึงฉบับเร่งรัดของ Grammar ทั้งหมดของ A เดอ นะครับอ่ะทีนี้เนี่ยขออย่างเดียวอย่าเอาไปขายแล้วกัน เพราะว่าผมทำเอง ผมให้ด้วยใจนะครับโอเค ทีนี้เนี่ยก่อนอื่นนะครับ ผมบอกไปแล้วเนาะผมสอบผ่านทุกระดับมาแล้ว ทุกครั้งที่ผมจะสอบเนี่ยผมจะต้องรู้ว่าแต่ละระดับเนี่ยเขาวัดอะไรบ้าง ดังนั้นเราจะต้องเห็นภาพรวมก่อน เราจะต้องรู้ว่าเราเรียนอะไรไป เพื่อที่จะทำอะไรได้นึกออกใช่ไหมอ่าสำหรับ A เดอ นะครับ เรามาเริ่มกันเลย เราต้องรู้อะไรบ้าง ในวิดีโอนี้นี่คือ point เนาะอ่าอันดับแรกนะครับ เรื่อง tense นะครับ เรื่องตองหรือว่าเรื่องกาลใช่ไหมอ่าภาษาฝรั่งเศสเขาก็จะมีเหมือนภาษาอังกฤษและภาษาไทยเลย อดีตปัจจุบันอนาคตใช่ไหมครับ เราเริ่มจากปัจจุบันก่อน present tense นะครับ หรือภาษาฝรั่งเศสเรียก présent เรายังไม่ได้ลงลึกเรื่องภาษาฝรั่งเศสมาก เดี๋ยววิดีโออีกเป็น สิบ วิดีโอ ผมจะลงลึกเป็นภาษาฝรั่งเศสเองอ่าเรื่องปัจจุบันเนี่ยเรามี er ใช่ไหมครับ verb ปกติ verb ปกติ verb er เนี่ยมันคือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของภาษาฝรั่งเศส ยกตัวอย่างเช่นอะไร donner aimer ลงท้ายด้วย er พวกนี้นะครับ เราต้องผ่านให้ได้แล้วนะ A เดอ เราต้องแม่นแล้ว verb ir นะครับ ir เช่น finir choisir อืม finir คืออะไรครับ finish เสร็จใช่ไหมครับ choisir คือ choose อืม แปลว่าเลือกนะครับ อันนี้เราก็ต้องแม่นแล้วเหมือนกันอ่ะอันที่ สาม ที่เราต้องแม่นแล้วของ A deux นะครับ ก็คือ verb verb กลุ่มที่ สาม ที่ลงท้ายด้วย R E นะครับ ซึ่งไม่ได้มีเยอะแต่ก็เราก็ต้องเรียน ยกตัวอย่างเช่น vendre แปลว่าอะไรครับ to sell อืมอีกคำหนึ่ง attendre อืมที่แปลว่ารอนั่นเองนะครับ แปลว่า wait นะครับ เวลาผมเขียนคำแปลนะ ผมจะมักจะเขียนคำแปลเป็นภาษาอังกฤษเพราะเดี๋ยวจะเข้าใจเองว่า ถ้าเราเรียนภาษาฝรั่งเศสเทียบกับภาษาอังกฤษแล้วเราจะไปเร็วกว่าการเทียบกับภาษาไทยตลอดเวลานะครับ เวลาผมจะช่วยจำตอนที่ผมเรียนฝรั่งเศสแรกๆ ตอนที่เป็นเด็กน้อยเนี่ย วิธีที่ทำให้ผมจำภาษาฝรั่งเศสได้เร็วนะครับ คือการเทียบกับภาษาอังกฤษ ยกตัวอย่างเช่น vendre แปลว่าขายถูกไหม แปลว่า to sell ภาษาอังกฤษคำว่าอะไรครับ vendor แปลว่าแม่ค้า vendor on Shopee เนี่ยคือแม่ค้าที่ขายของใน Shopee เขาใช้คำว่า vendor ภาษาฝรั่งเศสก็คือ vendeur vending machine อ่ะ vending machine อ่ะคือตู้ที่เอาไว้กดขายซื้อของอะเออเครื่องขายของก็แปลว่าตู้กดซื้อของที่ญี่ปุ่นมีเยอะๆอะครับอ่าเต่าบินอะไรเงี้ยเขาเรียก vending machine โอเค irregular verb นะครับ irregular irregular แปลว่าไม่ปกติใช่ไหมครับดังนั้น verb ที่มันไม่ได้ผันตามปกติตาม สาม อย่างนี้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นยกตัวอย่างมาตัวเดียวเลยเนาะ faire อืมแต่ที่แปลว่าทำใช่ไหมครับ do หรือ make อืม reflexive verb นะครับ reflect แปลว่าสะท้อนกลับมา verb ที่เราใช้เพื่อสะท้อนกลับมาตัวเอง ยกตัวอย่างเช่นอ่ะ se laver lave แปลว่า wash ใช่ไหมครับ ล้าง se แปลว่าตัวเอง reflexive แปลว่าตัวเอง ล้างตัวเองคืออะไรครับ shower อาบน้ำอ่าอีกอย่างหนึ่งนะครับ ยกตัวอย่างเช่นอ่า se lever อย่างเงี้ย มันจะมีคำว่า se ขึ้นหน้านะครับ แปลว่าตัวเองอืม lever นะครับ แปลว่ายก ภาษาอังกฤษคือคำว่า lift ยกตัวเองขึ้นนะครับ lift oneself up แปลว่าอะไรครับ ตื่นนอน การตื่นก็คือเราต้องยกตัวเองขึ้นจากการนอนขึ้นมาใช่ไหมเออ เราต้องใช้ verb พวกนี้เป็นแล้วนะครับ A deux นะครับ สิ่งที่เราจะต้อง master ได้นะครับคือ สาม อย่างนี้ อันนี้ก็คือถูๆไถๆได้ถัดมานะครับ passé composé passé composé คืออะไรครับ past tense นะครับ อดีตนั่นเองภาษาฝรั่งเศส อดีตคือคำว่า passé นะครับ ดังนั้นเราต้องใช้ passé composé เป็นนะครับ การบอกอดีตเนี่ยเราต้องทำเป็นแล้ว การบอกอดีตเราจะใช้กับสอง verb ด้วยกันคือ verb avoir แล้วก็ verb être นะครับ avoir คือ to have ใช่ไหมครับอ่ะ être คือ to be นะครับ มันจะมีการใช้อดีตใน สอง แบบ อันนี้เป็น checklist เฉยๆว่าก่อนที่เราจะไปเรียนเรารู้เรื่องพวกนี้หรือยัง หรือเราเรียนจบแล้วเราแม่นเรื่องพวกนี้หรือยังนะครับ อนาคตบ้าง อนาคตเนี่ยมันก็มีการพูดหลายแบบใช่ไหม แต่อันเนี้ย A deux มันยังเป็นพื้นฐานอยู่ ดังนั้นเขาจะเรียกว่า futur proche นะครับ proche นะครับ แปลว่า near แปลว่าใกล้ๆอืมดังนั้น near future การพูดถึงอะไรที่มันใกล้ใกล้ใกล้ๆในอนาคตนะครับ เราจะใช้ verb ว่า aller แล้วก็ infinitif infinitif คือไม่ผันเนาะยกตัวอย่างเช่น je vais อะไรดี donner อืม I will give นะฉันจะให้นะครับ เป็นการบอกอ่า future ที่ง่ายที่สุดแล้วอ่าหรือ je vais vais ผันตาม je ใช่ไหม เป็น aller นะ aller เพราะว่า aller เนี่ยคือ infinitif นะครับ คือ verb ที่ไม่ผันใช่ไหม à l'école ฉันจะไปโรงเรียน demain ฉันจะไปโรงเรียนพรุ่งนี้ นี่คือการพูดถึง futur proche นะครับ อนาคตอันใกล้ ซึ่งมันจะเป็นการพูดถึงอนาคตที่ง่ายที่สุดนะครับ เราอยากจะไม่พูดถึงอนาคตที่ยากขึ้นเนาะ อันนั้นจะเป็นระดับ B อ่ะ ทีนี้เริ่ม pronoun นะครับ pronoun ก็คือคำสรรพนามเนาะ ฉันเธอคุณง่ายๆเลย เราต้องรู้ก่อนว่าประธานมีอะไรบ้าง ฉันกินข้าวเนาะ je tu il elle on nous vous il elle พวกนี้เราน่าจะชินตั้งแต่ A un แล้วนะครับ แต่สิ่งที่ยากขึ้นของ A deux นะครับ ก็คือเรื่องกรรมภาษาอังกฤษเช่น สมมติพี่จะบอกว่า I love you อืมฉันรักคุณ you เนี่ยยังไงก็เป็นกรรมแบบเดียวใช่ไหม หรือว่า I will give อะไรดีอะ my love to you ฉันจะให้ความรักกับเธอ ให้ความรักกับเธอเนาะ ภาษาอังกฤษ you ยังไงมันก็ you เหมือนเดิมนึกออกใช่ไหมครับ แต่ภาษาฝรั่งเศสเนี่ยเขาจะต้องเลือกว่า you มันอยู่ในบริบทไหนที่เป็นเป็นกรรม มันจะไม่เหมือนกัน เออ บางทีเราจะอาจจะใช้คำว่าอ่ะคำว่า you จริงๆ ใช้คำว่า te เหมือนกันหมด แต่สิ่งที่ต่างคือ le la แล้วก็ lui อ่ะภาษาไทยเขาเรียกกรรมตรงอืมแบบนี้ I love you เป็นกรรมตรง love you เป็นกรรมของคำว่า love เลยใช่ไหม แต่ถ้าเรามาในกรณีที่ I will give my love to you you ตรงนี้เป็นกรรมรองอืมเพราะว่ากรรมตรงคือ love ไง love ถูกให้ ฉันจะให้ความรักกับเธอ กรรมจริงๆอ่ะคือความรักที่โดนให้ แต่เธอเป็นกรรมรอง และเราจะใช้คำที่ไม่เหมือนกันนะครับอ่าซึ่งเดี๋ยวเราจะไปเรียนกัน แต่เนี่ยแหละก็คืออ่าภาษาอังกฤษมันจะง่ายกว่าในแง่นี้ แต่ว่าอันนี้ก็ไม่ได้ยากนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกัน ให้รู้เฉยๆว่ามันเป็น checklist ที่เราจะต้องรู้แล้วนะ ระดับ A deux อืม การตั้งคำถาม question นะครับ การตั้งคำถามฝรั่งเศสเนี่ยจะมี สาม แบบหลักๆ ก็คือแบบง่ายสุดแบบภาษาพูดสุดอ่ะสองแบบ semi formal อืมก็คืออะไรครับ ทางการกลางๆไม่มาก แล้วก็แบบ formel เนาะอ่าพี่ก็จะพูดไทยคำฝรั่งเศสคำอังกฤษคำนะครับ แต่มันก็คล้ายๆกันเนาะเดี๋ยวมันจะช่วยกันได้เองจริงๆ เชื่อพี่อ่า formel ก็คือเป็นทางการ อันนั้นเราต้องใช้ให้เป็นแบบง่ายๆสุดแบบกึ่งทางการแบบเป็นทางการอืมเอ่อมาฝั่งขวานะครับ description นะครับ ก็คือการอธิบายสิ่งต่างๆ เราจะต้องใช้ adjective อ่าเนาะ agreement หรือภาษาฝรั่งเศสเรียก accord นะครับอืมก็คือเราต้องผัน adjective ตามเพศตามอะไรได้อ่าอันนี้ไม่ต้องไป serious มาก แล้วก็ position ก็คือวาง adjective ตรงไหนอืมจากนั้น adverb นะครับ เราต้องใช้ adverb ให้เป็นด้วยอ่าอ่าสร้าง formation ก็คือการสร้าง adverb ทำสร้าง adverb ทำยังไงเออเอ่อคำ common adverb ก็คือคำที่คำ adverb ที่เขาเรียกว่าเป็นที่ใช้กันในระดับ A deux บ่อยๆนะครับ ถัดมานะครับลงมาสีเหลืองข้างล่างก่อนนะ comparaison นะครับหรือภาษาอังกฤษ comparison ก็คือการเปรียบเทียบเนาะมากกว่าน้อยกว่า plus moins que ใช่ไหมครับ plus que แปลว่ามากกว่า moins que แปลว่าน้อยกว่า aussi que แปลว่าเท่ากัน แล้วเราก็จะมีการพูดถึงสิ่งที่มากที่สุด สิ่งที่น้อยที่สุดด้วยนะครับอ่าอันนี้ก็ต้องใช้ให้เป็นแล้วนะครับ มาดูฝั่งสีเขียวฝั่งซ้ายอ่าเราจะมี négation นะครับ หรือภาษาอังกฤษคือ negation คือการปฏิเสธ ประโยคปฏิเสธอืมอ่าไม่ไม่เคย ไม่มี ไม่ทำแล้วอ่ะจะมี สี่ แบบ ปฏิเสธจะมี สี่ แบบของ A deux นะครับ ne pas คือไม่อ่ะ ne jamais คือ never ne rien คือ nothing ne plus คือ not anymore อืมภาษาอังกฤษอืมคือไม่เคย ไม่มี ไม่ทำแล้ว และสุดท้ายของ A deux ที่ต้องรู้นะครับ คือ connexion นะครับ ก็คือการเชื่อมประโยคนะครับอ่าอันดับแรกการเชื่อมประโยคก็ต้องรู้จัก article ก่อนนะครับ a an the ภาษาอังกฤษ ภาษาฝรั่งเศสก็คือ un une des le la les du de la des เนาะคำพวกนี้เราเรียนกัน un มาแล้ว แต่ว่า A deux ก็จะได้มีการทวนบ้างนะครับจะใช้ให้ถูกต้องมากขึ้นเนาะ preposition ก็คือคำบุพบทเนาะก็คือบอกสถานที่นั่นแหละ เช่น location เนาะสถานที่ à en dans นะครับเราต้องใช้ให้ได้ preposition คำบุพบทบอกเวลา pendant depuis pendant แปลว่า during นะครับอ่า depuis แปลว่า since นะครับ แปลว่าระหว่างใช่ไหม ภาษาไทยอืม depuis แปลว่า since ก็คือตั้งแต่อืม อืม Direction นะครับก็คือทิศทางเนาะ à à ก็คือ to vers towards นะครับ ก็คือไปทางนั้น jusqu'à แปลว่า until นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเรียนลงรายละเอียดอีกทีนะ และสุดท้าย basic conjunction นะครับ คือคำเชื่อมง่ายๆเนาะ เช่น et mais ou parce que นะครับ et แปลว่า and mais คือ but ou คือ or parce que คือ because อ่า แล้วก็ quand แปลว่า when si แปลว่า if นะครับ นะครับคำพวกนี้นะครับ เราจะได้เรียนในระดับ A หนึ่ง ซึ่งพี่จะแยกเป็นวิดีโอที่พี่จะโพสต์ทีเดียว ตุบเดียว แล้วก็ใช้เอกสารนี้ที่เราโหลดมาเนี่ยเรียนได้หมดเลยนะครับ โดยพี่จะแบ่งเป็นวิดีโอใน YouTube นะครับ เราไปเริ่มบทแรกกับวิดีโอใน YouTube แรกของบท A สอง กันได้เลยครับ